สวัสดีครับ คลิปนี้ผมชวนมาทำเมนูไก่รวนเค็มนะครับ ก็ได้ไก่ว่ายมาหนึ่งตัว เราก็จะเลาะกระดูกออกเหลือแต่เนื้อชิ้นใหญ่สักหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงในกระทะ หลังจากนั้นเราจะนำไก่ลงไปนะครับ ผัดนะครับกับน้ำมันนะครับ เราก็จะผัดเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าเป็นการรวนนะครับ ก็จะผัดให้ไก่สุก แล้วก็ให้เหลืองนะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆ และหลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็นกระเทียมกับหัวหอมที่เราบุลงไปนะครับ อย่างละประมาณสองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผัดรวมกันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวกระเทียมกับหอมจะทำให้มันเกิดความหอมนะครับ ในระหว่างที่เราผัดรวมกันไปเรื่อยๆ พอเริ่มที่จะแห้งได้ที่เราจะปรุงรส โดยใส่ซอสปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ พอใส่ส่วนผสมตรงนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะเริ่มหอมเลยนะครับ เราก็จะผัดไปอีกเรื่อยๆ โดยใช้ไฟปานกลางนะครับ ผัดจนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน สุดท้ายเราก็จะใส่เป็นพริกไทยประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผัดอีกนิดหน่อยนะครับ ให้สุกได้ที่พอหอมนะครับ เราก็ตักใส่จาน เป็นเมนูที่กินกับข้าวก็ได้กินเล่นก็ได้นะครับ ยังไงลองทำทานกันดูนะครับ